การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ส่งผลให้นักศึกษาเองเนี่ยต้องเรียนผ่านระบบออนไลน์จริงๆแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าเป็นปีแล้ว ซึ่งมีผลต่อคุณภาพการเรียนการสอนอย่างแน่นอน วันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภูวดลบัวบางพลู ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เกี่ยวกับทางออกของปัญหานี้ครับว่าจะมีทางแก้ไขอย่างไร และตอนนี้เจอปัญหาจากนักศึกษาอย่างไรบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณท่านพิธีกรสองท่านครับผม
ครับ โอ้โห อาจารย์ครับ ปีกว่าได้ไหมฮะที่เรามีการสอนออนไลน์ตอนนี้
ใช่ครับผมตอน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีของเราเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศนะครับว่าเราสอนออนไลน์มาสองเทอมแล้วก็คือหนึ่งปีแล้วนะครับก็ได้ประสบทั้งปัญหาประสบทั้งแนวทางการแก้ไขเราก็ได้เตรียมบุคลากรไว้ หลายๆขั้นตอนด้วยนะครับก็เป็นนโยบายท่านอธิการนะครับว่า ในส่วนของปัญหาที่เราพบเจอตั้งแต่แรกๆเนี่ยนะครับเจออะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นนะครับเราก็ทำการสำรวจก่อนเลยครับว่านักศึกษาของเราเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับมีข้อจำกัดอะไรบ้างหรือมีทักษะในการเรียนออนไลน์อะไรต่างๆยังไงบ้างเนี่ยเราก็ได้ทำ
ครับ ครับ
นะฮะ ผลที่ได้นะครับจากการสำรวจเนี่ยนะฮะเราก็พบว่านักศึกษาของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีโทรศัพท์ในการเรียนการสอนอยู่อุปกรณ์หนึ่งประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับแล้วก็อันที่สองคือปัญหาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับเหมือนกับที่เด็กเขาบอกนะครับว่าถ้าเน็ตดีถ้าเน็ตเร็วก็เรียนดีเน็ตช้าก็ตายลักษณะแบบนี้ก็เป็นเอ่อเรื่องของสถานที่ด้วยนะครับภูมิอากาศด้วย
ครับ อ๋อ
อันที่สองนะครับก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์การเรียนการสอนนั่นเนี่ยครับก็คือท่านอธิการของเราเนี่ยก็มีแนวนโยบายนะครับว่าต้องให้อาจารย์เนี่ยไป อบรมในเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับว่าจะต้องมีทักษะในการเรียนการสอนออนไลน์แล้วก็เตรียมสื่อนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันต้องมีต้องนำเรียนนะครับว่าเรามีหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องขององค์ความรู้ของคุณครูหรือของอาจารย์เนี่ยก็มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกที่มันเป็นแพลตฟอร์มเดียวนะครับต้องพยายามไม่ให้เด็กเรียนเจอแอปพลิเคชันหลายๆแอปพลิเคชันเดี๋ยวเด็กสนลักษณะแบบนี้ครับผม
ครับ ตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นอะไรครับ
อ่า
Google Meet ป่ะครับ
ใช่ครับในมหาวิทยาลัยตอนนี้เราเลือกอย่างเดียวเลยครับเป็น Google Meet นะครับ
ครับ
อ่า
อืม
อืม
คุณภาพการสอนอาจารย์มองว่ายังไงบ้างครับในระบบออนไลน์
คุณภาพการสอนเนี่ยต้องต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าเราต้องปรับ mindset ของทั้งระบบเลยครับทั้งแบบผู้บริหารอาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับต้องให้ท่านเข้าใจก่อนครับว่าการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการสอนแบบปกติได้มันไม่ใช่แบบเหมือนกับในชั้นเรียนแล้วก็ใช้เวลาเหมือนเหมือนในห้องเรียนนะฮะซึ่งเราก็ต้องปรับความเข้าใจก่อนในเรื่องของการเรียนการสอนช่วงเวลาที่ใช้นะครับแล้วก็เรื่องของวิธีการประเมินผลการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยครับเราจะประเมินผลยังไงนะฮะให้มันยืดหยุ่นแล้วก็ดูตามสภาพจริงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสอนเนี่ยพยายามที่จะปรับลดชั่วโมงในการเรียนการสอนลงเน้นในเรื่องของอ่าการที่จะให้เด็กเนี่ยได้แลกเปลี่ยนนะครับเราไม่อยากจะใช้คำว่า ให้การบ้านเยอะนะครับตอนนี้เราพยายามปรับอยู่นะครับว่าต้องให้มีการปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนเนี่ยให้เป็นให้ให้เด็กได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียนเหมือนกับที่ในคลิปหลายๆคลิปนะครับว่าจบการเรียนแล้วเด็กยังคาอยู่ในห้องอยู่เลยลักษณะแบบนี้นะครับ
<laughs> ครับเห็นเห็นแต่
ค่ะ
หน้าหน้าหน้าโพสต์แต่ถามไปไม่มีเสียงตอบรับกลับมาอาจารย์ครับอย่างนี้มันจะส่งผลในเรื่องการสอบยังไงบ้างครับอาจารย์เราเตรียมเรื่องของการสอบยังไงฮะวัดผลยังไง
เออ
ตอนนี้เรื่องเรื่องของการวัดผลเนี่ยครับเราก็พยายามให้เป็นชิ้นงานนะครับก็คือบูรณาการหลายๆหลายๆหน่วยการเรียนนะครับให้เป็นงานชิ้นเดียวเราไม่สั่งเป็นงานยิบๆย่อยๆนะครับเราพยายามบอกอาจารย์อยู่ครับว่าให้เป็นงานใหญ่ๆสักชิ้นหนึ่งถ้ามันรวมรวมหลายๆวิชาได้มันก็จะดีมากนะครับเพราะว่า มันมันไม่ได้เป็นภาระแก่ผู้เรียนอย่างเดียวนะครับมันมีบางอย่างมันจะเป็นภาระของผู้ปกครองภาระใช้อุปกรณ์ใช้งบประมาณอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยพยายามเราพยายามเข้าใจอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนิดนึงนะครับว่า เอ่อตอนนี้ผมสอนเด็กปีหนึ่งครับท่านพิธีกรครับ
ครับ
ค่ะ
เด็กปีหนึ่งสามารถเข้ามาในมหาวิทยาลัยได้เลยครับตอนนี้กำลังจะสอบ final อยู่แล้วนะฮะ
อืม
เด็กตอบว่า หนูไม่มีโอกาสจะเข้าเลยบางทีหนูมาเจอทั้งเทอมเลยค่ะจะเจอวิชาหลักๆวิชาดุๆทั้งเลยคือเด็กปีหนึ่งเนี่ยเขาต้องปรับสภาพจากเรียนมัธยมมาเป็นเรียนมหาวิทยาลัยนะครับบางทีเด็กหมด passion ครับบางทีผมก็
โอ้
คัดอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ยพยายามที่จะ ให้เด็กเขาได้ระบายออกบ้างลักษณะแบบนี้
ครับ อืม
เด็กเขาก็บอกว่า
โอ้อา อาจารย์คะแล้วจากที่อาจารย์เก็บข้อมูลปัญหาต่างๆมาแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าการเรียนออนไลน์ที่มันจะต้องมีประสิทธิภาพเนี่ยค่ะอาจารย์สรุปแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ
การเรียนมันมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องกลับไปนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าในเรื่องของการประเมินผลครับเรื่องของคุณครูผู้สอนก็ต้องมีมี mindset ที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อเน้นในเรื่องของรายวิชาที่สำคัญนะครับให้บูรณาการกันก็ได้วิชาที่ยังไม่จำเป็นหรือเนื้อหาที่ยังไม่จำเป็นเนี่ยก็ให้เด็กไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าคุณภาพเนี่ยมันก็ต้องเกิดจากเด็กผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ความจำความเข้าใจก่อนนะครับซึ่งเราจะวัดผล ได้ยังไงก็อยู่ที่
อืม
วิธีการสอนวิธีการใช้สื่อแล้วก็
ค่ะ
สร้างปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนนั่นเองครับ
อืมครับนี่แสดงว่าเรายังคงต้องปรับตัวตลอดทั้งผู้เรียนเองแล้วก็ผู้สอนเองด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับครับวันนี้ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภูดลบัวบางพลูนะครับขอบคุณท่านมากครับ
อย่าง ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับนี่ฮะ
โอ้
แล้วก็สำคัญสุดขาดไม่ได้คือการปฏิสัมพันธ์ครับ
ใช่ถ้า
อืมต้องมีการพูดคุยกันเพราะว่าตอนนี้เราเห็นผ่านมือถือผ่านผ่านหน้าจอ
โอ้ จริงถ้าครูถามแต่เราไม่ตอบมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะ
ครับ
อ้าวนะคะต้องปรับตัวกันนะคะช่วงนี้นะคะปรับกันอีกสักนิดนึงเถอะนะอ่ะ
อืม